แหม่มบ๊อบ Let's go พนัสนิคม
แม่มบ๊อบ let's โอ้ย yes โอ้
รู้ไหมพนัสนิคมเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในประเทศไทย
เจ้าค่ะ ใช่แล้วป๋าโอ้โหป๋าเก่งมากนอกจากจะจำชื่ออำเภอได้อย่างแม่นยำแล้วยังจำเรื่องราวได้อีก
ที่นี่เป็นที่พักครับ
ที่พักยังไงเข้าไปดูกันหน่อยไหม
ยินดีครับเชิญเลยครับ
เหมาทั้งหลังเลยอ่ะหลังนึงเนี่ย
เหมือนบ้านตัวเอง
ได้ทั้งหมดกี่คน 6 คน6
6 ครับ
คนก็ 5,000 บาท
5,000 บาทพร้อมอาหารเช้า
5,000 บาท ยกบ้านคุณไปเลย
มาพนัสนิคมครั้งใดก็อย่าลืมแวะมาที่ I-Destiny นะคะ ที่พักเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยคุณภาพค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุขศาลาอยู่ในตัวอำเภอพนัสนิคมนี่เลย ก๋วยเตี๋ยวห่อเจ๊หนับ
ใช้ก๋วยเตี๋ยวห่อค่ะ
ใช้แผ่นก๋วยเตี๋ยว
ถ้าแป้งห่อเนี่ยมันจะใส่น้อยไอเนี่ยใส่เยอะ
ใช่แป้งเนี่ยเอ้
ใส่เยอะ
ย
เดี๋ยวคุณแม่ทานแล้วจะติดใจ
ปกติที่เราเห็นเป็นกุ้ยช่ายก็จะเป็นอันที่มันเหนียวๆเป็นแป้ง
เอาให้แน่นแน่นหน่อยนะคะอันนี้ไม่แน่น
แน่นหน่อยนะ อันนี้หลวมไปอันนี้หลวมไป
อันนี้ไม่แน่นไม่แน่นไม่แน่น
น่าโละเลย
อันนี้ห่อไม่สวยนะคะ
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ยอม
ก๋วยเตี๋ยวห่อก็ต้องเป็นที่
พนัสนิคมครับใช่ครับ
พนัสนิคมอย่างเดียวอย่างเดียว
เจ๊หนับทำขายชิ้นละ5 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมขายกล่องละ30 บาทนะคะ ซึ่งทางร้านมีให้เลือกหม่ำ2ไส้ด้วยกันไส้กุยช่ายและไส้หน่อไม้ค่ะราดด้วยกระเทียมเจียว มันหอมน่ากินที่สุดเลย
ผ่านมาเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับผม
เชิญไปตลาดได้เลย หนึบมันอร่อยน้ำจิ้มมันเลิศ
ร้านป้าเตียงตั้งอยู่บริเวณวัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคมค่ะก๋วยเตี๋ยว5 บาทนั้นมีอยู่จริงๆนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยไม่มาอันนี้5 บาทอู้เยอะเลย
เป็นไงล่ะ เยอะเยอะ
หาที่ไม่มีที่ไหนแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว
นี่บะหมี่6 บาท 6 บาทนะคะ
ไม่มี เอาเพิ่ม
จ้ะ
บาทหนึ่งงูน่ารัก
ใช่อันนี้5 บาทค่ะ
ไปกินเยอะสุดกี่ชาม
ก็ผู้ชายก็20 ชามค่ะนี่ค่ะส่วนมากจะเด็กๆชอบ
ทีมงานผมเลี้ยงเลยทีมงานผมเลี้ยงเลยเต็มที่เด็กคนละชามก็พอ
เด็กชอบ เด็กๆก็ชอบทาน
เตียงค่ะสืบทอดอาชีพขายหอยทอดจากเตียงร้านอยู่ตรงข้ามวัดกลางทุ่งมาวาดร้านเจ๊เตียงจะใช้แป้งมันล้วนๆเป็นก้อนๆแบบนี้เลยค่ะซึ่งจะได้ความนุ่มและความเหนียวจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่ผักคะน้ากุยช่ายเพิ่มขึ้นจากถั่วงอกนั่นเองค่ะ
เปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรอยู่ในนี้หมด เขาถึงติดร้านที่ว่าเราไม่รวมไม่มั่ว
อันนี้ใกล้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ปรุงผัดกันจานต่อจานค่ะซึ่งเป็นการรักษาคุณภาพของรสชาติเรียกว่าเป๊ะเที่ยงตรงทุกจาน
ผัดไทยหอยทอดเกาเหลาอยากได้อะไรเสร็จแล้ว
อันนี้หอยทอดก็ป๋าเขา
อะไรนะ มีที่นี่ที่เดียว แล้วหอยทอดของที่นี่หน้าตาแบบนี้หมดเลย
แหม่มบ๊อบ Let's go ยังอยู่ที่ถ้ำนาง 12 หนึ่งในตำนานเรื่องเล่าของชาวพนัสนิคม ที่ส่งต่อจากบรรพบุรุษมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งชาวพนัสเชื่อว่าเป็นตำนานเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริง เกิดในพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ
ใครรู้เรื่อง12งาน งาน12 12พี่น้องกันเข้าป่า แอนมีคน มียักษ์เลี้ยงไว้ใช่ไหม ไอ้เขาเลี้ยงถึงโต พอดีเขาออกจากป่าเข้ามาในเมืองไปเจอ
เจ้าชาย
เจ้าชาย เขาบอกเจ้าชายหล่อไม่อยากกลับไป ในป่าเพราะว่าป่ามันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
เจ้าชายกี่คน
คนเดียว
ผู้หญิงกี่คน
ผู้หญิง12คนโอ้เจ้าชายน่าจะหล่อมากเลยยักษ์ก็อิจฉาจนเขาแปลงลูกให้เป็นผู้หญิง
สวยกว่า
ที่13ถูกไหม ไม่ถูก ไอ้เขาอยากเป็นภรรยาคนที่13ไหม
เขาจะเป็นคนแรก
เขาอยากเป็น big one and สักพักหนึ่งเขาทำร้ายครอบครัวเขา เขาไปควักตาผู้หญิงออกมาแต่ละคนเขาท้องมีลูกก็มากิน มีลูกออกมาไม่กินไหม ไม่มี เขากินตา
ใครกิน
ตัวยักษ์ที่แปลงรูปกินตาป่ะ
ถามน้องเขาสิ
หรือเขาเก็บตาใน กะละมังก่อน
คุณผู้ชมค่ะกะละมังมาตอนไหนคะแหม่ให้ป่าบ๊อบเล่าก็จะมีเรื่องเล่าเกินเกินแถมแถมแบบนี้ละค่ะ ตามจินตนาการของป่าบ๊อบ
เปิดคนสุดท้อง ไม่ตาออกมาข้างเดียวตาเดียวถูกไหม ส่วนคนนั้นต้องดูแลทั้ง พี่ของเขาอีก12คน11อ๋อ ไอตัวยักษ์ไปไหนอ่ะ อ๋อเหรอไอ้อีก12คนไปไหนอ่ะ เอากลับไปในถ้ำในป่า
เอาไปขังไว้
เล่าไปเล่ามาเกิดคำถามค่ะคุณผู้ชม จนน้องๆเนี่ยทนไม่ไหวต้องออกมาช่วยป๋าเล่าซะอย่างนั้น
เอ็นยักษ์อยู่สบายเหรอเจ้าชาย เอ็นมาเห็นกระดูกตรงไหนอ่ะมีกระดูกไหม
อาจารย์สมดุลเจอป่าบ๊อบเข้าไปก็ถึงกับไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะ นี่มีตั้งสติแป๊บ
แล้วถึง12คน ตาควักออกแล้วเอ็นอยู่ในถ้ำเอ็นเรื่องต่อไป
เป็นที่น่าอับอายแก่พระรถสิทธิ์ที่เจ้าเมือง ก็เลยให้เอามาขังไว้ในถ้ำพี่ตาบอดมองไม่เห็น11คนน้องเท่านั้นที่มีตาหนึ่งข้าง ดูแลกันอยู่ แต่ว่าอดอาหารพี่คนโตคลอดออกมา ก็เอาลูกนั้นเป็นอาหารมาแบ่งกัน12คนก็เลยเก็บอาหารไว้ พอ นางเผาคลอดออกมาก็เลยเอาของเก่านี้คืนให้พี่ ตัวเองไม่ต้องกินทำให้พระรถเสนก็มีชีวิตอยู่มาทั้งทุกวันนี้ไง
ลูกจอมขา1 วันค่ะ
ฮะ
กับการเที่ยวของเราแหม่มบ๊อบ Let's Go ที่พนัส
มันมีทั้งกินทั้งนิทานทั้งชุมชน
ถ้าคุณผู้ชมอยากมีความสุข1 วันกับเรานะคะทั้งที่พักที่กินที่เที่ยวเรื่องราวดีๆแบบนี้ที่พนัสนิคมยินดีต้อนรับ
ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆโรงเรียนบ้านหนองยางด้วยนะคะรวมถึงชาวพนัสนิคมทุกท่านเลยที่ต้อนรับแหม่มบ๊อบอย่างอบอุ่นค่ะและก็ต้องขอขอบคุณน้องเบียร์เจ้าถิ่นด้วยนะคะที่พาแหม่มบ๊อบชมเมืองพนัสนิคมได้อย่างน่าประทับใจ